วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเพลงมูเชเชนะครับ เพลงนี้จะใช้ เสียงสูงในการเล่นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ซอน มีซอนฟา เล ฟา มี โด มีเล ที เล โด ที ลา ซอน ซอน ที โด เล ซอน ที โด เล ซอน ที โด เล มี เล โด เล โด ที ลา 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 ที โด มี เล โด ที ลา ซอน ที ลา ที ลา ซอน ฟา ซอน ลา ตรงนี้ก็จะมาเปลี่ยนท่อนหลังนิดนึงนะครับ ก็ยังเปลี่ยนเป็น ลา ซอน ที ลา ที ลา ซอน ฟา ซอน ลา ฟา ซอน ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ฟา มี มี ฟา ซอน ฟา มี มี ฟา ซอน เล มี ฟา ซอน ลา ซอน ฟา ซอน ฟา มี เล อันนี้ก็จะไล่โน้ตเลยนะครับ เป็น เล มี ฟา ซอน เล มี ฟา ซอน เร มี ฟา ซอน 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 ที ลา แล้วเราจะกลับมา เริ่มเล่นใหม่อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบเต็มๆหนึ่งรอบเลย ก็ทั้งเพลงมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็จะเล่น วนไปวนมาอยู่แบบนี้ ซ้ำอยู่ประมาณสองรอบครับ